ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
น้องข้าวมาน้องข้าวตื่นกี่โมงคะวันนี้
ถ่ายคนสวยหน่อยนะลูกนะ
ตื่นตี 2
ปลาจ้าปลาปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าเพื่อจะไหนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะรีบๆมาซื้อได้เลยนะจ๊ะ
เก่งจังเลย
น้องข้าวขายอะไรบ้างลูก
ขายปลาร้าต้มปลาจีนค่ะ
ปลาร้าผสมปลาจีน แล้วมีปลาสดด้วยใช่ไหมคะ
มีปลาสดด้วยค่ะ
มีปลาสด
ปลาดุก
ค่ะ
แล้วก็ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาเค็ม
โอเค
ก็ปลาสร้อยแล้วก็หมูป่า
เออปลาเยอะเลย
มีนะคะ
อ๋อ น้องข้าวอยู่ที่ไหนลูกตอนนี้
น้องข้าวอยู่ที่ตลาดเช้าค่ะ
ตลาดเช้าที่ไหนคะ
ตลาดบ้านตะแบก
ตลาดบัตตะแบก ชวนคนมาช่วยหนูซื้อเยอะๆสิคะ
คนมาช่วยหนูซื้อเยอะๆนะคะ
ค่ะ ที่นี่ปลอดภัยไหมคะ
ฝากติดตามหนูที่ช่องพี่วูดดี้ด้วยนะคะ
ฝากติดตามพี่วูดดี้ด้วย เก่งจังเลยลูก